AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2024 ศึกฟุตบอลยูโร 2024 ทีมชาติโปแลนด์เจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เวลา 20 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติโปแลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เกม เสมอ 4 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 28 ประตู เสียประตู 18 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เกม เสมอ 2 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 45 ประตู เสียประตู 20 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 4 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติโปแลนด์ ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 3 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติโปแลนด์ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 1 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติโปแลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.40 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.90 ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.00 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติโปแลนด์ จะมาในแผน 3511 มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะมาในแผน 4-3-3 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จะชนะทีมชาติโปแลนด์ด้วยผลสกอร์ 3-1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ